กอล์ฟอาชีพสตรีไทย แอล พี จี เอ ทัวร์สนามที่ สี่ รายการสิงห์ บี จี ซี ไทย แอล พี จี เอ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งล้านสองแสนบาทที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ จังหวัดขอนแก่น จัดการแข่งขันภายใต้มาตรการ Bubble and Seal ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามข้อแนะนำของสาธารณสุขจังหวัด จบวันแรกแล้วนะครับ ปรากฏว่าพัชรจุฑาคงกระพันธ์ อดีตนักกอล์ฟที่เคยไปเล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์เจ้าของแชมป์สนามแรกที่จังหวัดกาญจนบุรี โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม ทำ หก เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ สกอร์ หก อันเดอร์พาร์ หกสิบหก ขึ้นมาเป็นผู้นำ ส่วนเชอร์มานสันติวิวัฒนพงศ์อดีตนักกอล์ฟที่เคยไปเล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์อีกคน เจ้าของแชมป์สนามล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์ ผลงานดีเช่นกันนะครับ ทำ ห้า เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ หกสิบแปด รั้งอันดับที่สอง ขณะที่อันดับสามร่วมมี สอง คน คือพันปกาพันธุมะบำรุง และปวริสายกทวน สกอร์ สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า เท่ากัน ด้านนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ผลงานดีที่สุดเป็นณัฐกิตาวงศ์ทวีลาภ นักกอล์ฟทีมชาติไทย สกอร์ สอง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ อยู่ที่ ห้า ร่วมกับการพนิษฐ์นันท์เมืองคำสกุล อดีตนักกอล์ฟทีมชาติอีกคน นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดขอนแก่น